สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับฮานอยเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือศูนย์กับสาม แปดกับหนึ่ง ถ้าศูนย์กับศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์แปด เด้อ สามกับสาม ศูนย์สาม หนึ่ง สาม สาม สามห้า สามหก สามแปด เนาะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดเจ็ด แปดเก้า ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์สามหนึ่ง หรือในหนึ่งสามศูนย์ก็ได้เด้อ สามแปดหนึ่ง แล้วก็เจ็ดแปดสามเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปพิเศษ พิเศษนี้ต่างจากเขาเด้อวันนี้ห้ากับแปด หกกับเก้า ระวังพิเศษกับเฉพาะกิจเนี่ยมันชอบมาเข้ากันดีเด้อสลับกันออกเลย หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกห้า หกแปด หกเก้า แปดศูนย์ แปดสอง แปด สี่ แปดหก แปดเก้า หกแปดเก้า สองหกแปด ห้าแปดสอง สองหกเก้า จับคู่ก็ห้าแปดแปดห้า หกเก้าเก้าหก หกแปดแปดหก ห้าเก้าเก้าห้า เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปปกติ หนึ่งกับสี่ เจ็ดกับศูนย์ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สี่ สี่เจ็ด สี่เก้า จับคู่ก็หนึ่งสี่ สี่หนึ่ง เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ด สี่เจ็ด เจ็ดสี่ หนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่ง เก้าหนึ่งสี่ สี่เจ็ดหนึ่ง สี่เจ็ดศูนย์ สี่หนึ่งศูนย์ หรือจะหนึ่งสี่ศูนย์เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อ หนึ่งเจ็ดศูนย์ด้วยนะ ต่อไป วี ไอ พี หนึ่งกับเจ็ด สามกับห้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเก้า หนึ่งเจ็ดสาม หนึ่งสามห้า ห้าเจ็ดสาม สามเจ็ดศูนย์ จับคู่ก็หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง ห้าเจ็ดเจ็ดห้า สามหนึ่งหนึ่งสาม ห้าสามสามห้า เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อนี่ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะ เฉพาะกิจปกติแล้วก็ วี ไอ พี เนาะ เฉพาะกิจกับ วี ไอ พี นี่เด้อมันชอบออกเลขเหมือนกัน แล้วก็พิเศษชอบไปเข้าเฉพาะกิจ แต่ไม่แน่วันนี้พิเศษกับปกติเด้อ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะ แต่ละแนวทางเนาะ เดาใจยากฮานอยนี่ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางเนาะ เลขตัวไหนที่เหมือนกันก็จดก่อนต่างกันก็เพิ่มเข้าไป โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ